สวัสดีค่ะกลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะ ช่วงนี้ยายผึ้งมาอบรมโคกหนองนาโมเดล ตั้งแต่วันที่15ไปจนถึงวันที่19มีนาคม2564เด้อค่ะ ถ้าคลิปงัวควายอันใดที่ ยายผึ้งลงไปบางอันยายผึ้งก็ถ่ายมาก่อนหน้านี่แล้วเนาะค่ะยามว่างยายผึ้งก็เอาคลิปลง มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่4แล้วเนาะค่ะที่มาอบรมยายผึ้งก็จะพาไปเบิ่งบรรยากาศมื้อสามัคคีเพิ่นเนาะค่ะ ลงแฮงขุดคลองใส่ไก่ปลูกต้นไม้กันนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังรอที่จะไปลงกันอยู่เนาะค่ะ เพิ่นก็มีหลายสีค่ะเพิ่นก็แบ่งออกเป็น5สี สีเขียวสีเหลืองสีชมพูสีฟ้าสีน้ำเงินเด้อค่ะ แต่ละสีก็จะต้องซอยกันเฮ็ด เฮ็ดแล้วเพิ่นก็จะตรวจงานว่าผ่านหรือบ่ผ่านนะคะ เสื้อดำๆน่ะหัวหน้าเด้อค่ะที่กำลังกินกาแฟหัวหน้าวัด เพิ่นเป็น เจ้าหน้าที่อยู่ที่ว่าการอำเภอผู้ใดอยาก ขุดโคกหนองนาโมเดลอยากเข้าร่วมโครงการก็ต้องไปสมัครกับเพิ่นเด้อค่ะ อยู่นี่เพิ่นก็จะมีคุณครูสอนนะคะ คุณครูเพิ่นก็สอนมัธยมอยู่นี่ก็มาเป็นครูสอนอยู่วัดนำ สอน คนที่มาอบรมเนาะค่ะ เดี๋ยวยามพ้อคุณครูเดี๋ยวยายผึ้งจะพาไปทักทายเพิ่นเนาะค่ะ จักหน่อยเด้อค่ะสิพาไปเบิ่งเพิ่นเอามื้อสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจ ในการ เฮ็ดโคกหนองนาโมเดลเนาะค่ะ ยายผึ้งอยู่ สีชมพูค่ะ พามาเบิ่งสีของยายผึ้งนะคะสีชมพู
สีนี่สุดยอดเลยค่ะเด้อ
อุปกรณ์เพิ่นก็จะมีบักกะจกเด้อค่ะ10ด้ามเสียม10ด้าม ต้นไม้ค่ะต้นไม้แล้วก็ฟาง ฟางอัดก้อน7ก้อน บัวโรด3บัวโรดมีหญ้าแฝกเด้อค่ะ
ไลฟ์สดเดี๋ยวจะกะสิดังบาดนี้
แล้วก็มีปุ๋ย สีชมพูยกมือแน่ สีชมพู สียายผึ้งเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
คุณครูแนะนำเจ้าของนิดนึงนะคะ
ค่ะ ชื่อครูขวัญเจริญสิริหรือครูขวัญค่ะ
ครูขวัญจุดประสงค์ในการที่เฮามีมื้อสามัคคีนี่เพื่อหยังนี่ค่ะ
เพื่อเอาแฮงหมู่นะคะ ในชุมชนของท่านสามารถร่วมแรงร่วมใจกันทำแปลงศูนย์แต่ละศูนย์เพื่อจะได้ดูความสามัคคีงานก็จะได้เสร็จเร็วยิ่งขึ้นค่ะ
สมมุติว่าคนที่เพิ่นบ่ได้อยู่ในโครงการนี่แต่ว่าเพิ่นอยู่ข้างนอกโดยที่อยากขุดโคกหนองนาเองถ้าแม่นว่าเพิ่นอยากเข้ามาอบรมแต่ว่าเพิ่นนั่นบ่ได้อยู่ในโครงการนำเฮาแต่เพิ่นใช้เอกชนขุดแต่เพิ่นบ่มีความรู้เกี่ยวกับโคกหนองนาเลยนี่เพิ่นมาอบรมอยู่วัดนี่ได้บ่คะ
อยู่นี่เพิ่นสิตั้งเฉพาะเป็นศูนย์นะคะเพิ่นจะบ่รับอบรมทั่วไป
อ๋อเฮาต้องอยู่ในกลุ่ม
แม่นค่ะ นอกจากว่าแม่นในกลุ่มของคุณสามารถพวกนพตหรือกลุ่มบ้านที่เพิ่นมาอบรมอยู่นี่ก็สามารถไปเผยแพร่ความรู้ได้คือกันค่ะ
อ๋อคือพวกมาอบรมก็เอาความรู้นี่ไปแนะนำ
แม่นค่ะ
เพียงแต่ว่าเพิ่นบ่สามารถมาอบรมได้เพราะเพิ่นบ่ได้อยู่ในโครงการนำ
แม่นค่ะ
เฮาบ่สามารถที่จะจ่ายเงินให้กับทางโรงเรียนศรีแสงธรรมแล้วก็มาอบรมบ่ได้แม่นบ่คะ
บ่ค่ะต้อง
เพิ่นบ่มีโครงการแบบนั้น
บ่มีค่ะ
อยากจะให้คุณครูฝากสำหรับคนที่ยังบ่ทันเข้าใจโคกหนองนาหน่อยค่ะว่าจั่งใดแหน่
เกี่ยวกับโคกหนองนานะคะ มันก็จะเป็นช่วงในภาวะวิกฤตค่ะในช่วงนี้นะคะ ซึ่งปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเพิ่นก็ยังใช้อยู่ตลอดเวลานะบ่ว่าสิเกิดเรื่องอิหยังขึ้นนะคะถ้าเฮามีภูมิคุ้มกันในการเฮ็ดโคกเฮ็ดหนองเฮ็ดนานี่ มันก็สิมีพออยู่พอกินเฮาบ่ได้เดือดร้อนนำโลก โลกเขาสิวุ่นวายจั่งใดเฮามีแนวอยู่แนวกินเฮาก็อยู่ได้
ขอบคุณค่ะคุณครูค่ะมาปลูกค่ะทุเรียนใหญ่ล่ะทุเรียนปลูกแป๊บเดียวใหญ่แล้วเพิ่นเปิดเพลงเสียงดังค่ะมองนี่มาดูน้องเต้ละค่ะน้องเต้เดี๋ยวยายผึ้งจะพาไปเบิงสีอื่นนะคะว่างานเบิงสีชมพู มาเบิ่งเพิ่นขุดคลองใส่ไก่ค่ะ สีชมพูแล้วละเด้อสีชมพู
เรียกแล้วครับ แฝกเลยค่ะ
สีน้ำเงินค่ะ มาแอบเบิกคน ต้องปลูกหญ้าแฝกสองชั้นบ่คะ
แม่นค่ะฝั่งละสอง
ถ้าปลูกชั้นหนึ่งล่ะกับบ่ผ่าน
ประมาณค่ะต้องสอง
เดี๋ยวพาไปลงเบิ่งตารางค่ะ อุ้ยขอโทษค่ะ
เอาไว้ใส่ต้นไม้เด้ใส่เบิดเด้ ต้นไม้เฮาบักหลายนึงเด้
หญ้าแฝกปลูกสองชั้นนะคะ
ดอกเพราะว่าต้นไม้เฮาหลาย
สีน้ำเงิน เพิ่นบอกว่าหญ้าแฝกแต่ปลูกชั้นเดียวสิบ่ผ่านค่ะเพิ่นนะ เพื่อนเอื้องค่ะนี่หมู่ยายเผิงเองเรียนมัธยมมานำกัน แต่ว่าซุมื้อเพิ่นเศร้างามแล้วยายเผิงงามกว่า <laughs> ไอ้ยา เอ้าบ่ย่องอยู่ของบ่ได้สิย่อง คุณครูค่ะนี่คุณครูอยู่บ้านเองตอนนี้บ่ได้เป็นครูแล้ว เป็นเกษตรกร ลาออกจากการเป็นครูแล้วเพิ่นนะเบื่อเด็กน้อยนักเรียน วังหันยายเผิงพาไปเบิ่งสีเขียวก็สีน้ำเงินนะคะ บัดนี้ก็มาเบิ่งสีฟ้าค่ะ
ฝ่ายกับพี่โฮม
มันมีบ่ถ้าผล
เยี่ยมมากครับ
ถ้าผลพอว่างบ่
ไล่สดไล่สดไล่สดเขาไล่สดปลูกป้านี่
หาก่อนหามุมก่อน
ตุ้มตุ้มตุ้มไล่สดตุ้ม
เขาว่าหนี เอาน้ำเขามาหนีนะ
ยกโป้ยกโป้ตุ้มยกโป้น่ะไล่สดอ่ะ
เดี๋ยวพาเบิ่งสีเหลืองต่อเลยเด้อค่ะ
แม่นจ้ะสวนครัว
ถ้าแม่นว่าสีใดเฮ็ดบ่ถือกับ
เหลืองเหลืองเหลือง
ถ้าแม่นว่าสีใด เฮ็ดตามแบบแปลนบ่ถือเด้อค่ะ1 2 3 4 6 7 8 9 10นี่ เพิ่นก็จะบ่ให้ผ่านค่ะ แต่นี่สีเหลืองค่ะ สีเหลือง ทีมสีเหลือง
เขาต้องลงพื้นแล้วก็เอาเครื่องโค้งจังสิบ่ จังสิบ่
ว่างไว้
ละลาย
ท่านเด็ก
ว่างไว้ซื่อๆค่ะเพิ่นนะ บ่ทันได้เฮ็ดหยัง สีชมพูแล้วล่ะเด้อจังได๋มาถ่ายคลิป
เดี๋ยว
45 องศาเด้อแฝก แฝกเอียง45 องศา
หาอะไรแล้ว
แต่ละสีก็ซอยกันขมักเขม้นเลยค่ะ อ้าวสีสุดท้ายได้นี่เนาะ สีสุดท้ายแล้วค่ะสีเหลือง
ถ้าเป็นหนังกะสีฟ้าค่ะ
สีผ้าโอ้น้ำพาอาจารย์นั่งอยู่
ถามเพิ่นค่ะ
คุณครูค่ะนี่คุณครู ครูแบงค์ ครูแบงค์ค่ะรอที่สุดในโรงเรียนแล้วมีผู้ชายคนเดียวคนมา สีเหลืองค่ะสีเหลือง ตัวนี้จะเพิ่งยางน้ำมันทางค่ะเพิ่นอยู่เทิงคันแท้กัน สีฟ้า บ้านหยังก็คือสีฟ้า
บ้านน้อง นาแสนสุข
บ้านน้องหน้าแสนสูขาวเต้นไปนำ
หนองนาแสนสุขตำบลโคก
คน สาวเสือแดงคือย้อนดีทลบานนี่
โอ้ยคนไม่มีแอวครับไม่มีกระดูกกระดูก
มือแรงขึ้นสิพากันสลบสไลด์แน่เลยเพิ่งส่ง
ผมเบิ่นแล้วผม
หันหน้ามาแน่น้องนี่
คนพักผมตรงนี้
สวยตลอด ตามไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งสีชมพูต่อไป สีเจ้าของเองสีชมพูแล้วเด้อสีชมพู
ฝั่งไหน
พุ่นครับพี่ส่วน
ตะวันออกตะวันตก
เอาพี่การสู้ๆไปเรื่อยๆค่ะกำลังหุ้มดินนะค่ะ หุ้มดินนี่ก็เพื่อที่จะให้มันเกิดความชุ่มชื้นนะคะ หนาแรงใส่10 เส้นนะคะหนาแรง
ฮ้อนแห้งดิ
หนาแรงมันห่อนแห้งใส่10 เส้น หนาแรงหนาๆ10 เส้น
แม่น
ถ้าเป็นหนาหนาวกับหนาฝนนี่5 เส้นนั่นหรอคะ มาถึงสีของยายเพิงแล้วค่ะสีชมพู สีชมพูค่ะยายเพิงสีชมพูเด้อ อ้าวน้องหนึ่งเราค่ะน้องหนึ่ง รอที่สุดในทีมเรารองจากผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านบริหารทีมยายเพิงค่ะ
สาวเจ้าปากแดงแดง ยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแทนใจ สาวสมี40 ปีน้องยังโต หากได้
หญ้าแฝกเด้อค่ะหญ้าแฝก
เจ้าคงจะงาม
มีทีมงานไปเอาหญ้าแฝกรอบสอง
บุญพลา
อุ้ยฟังทั้งนี้ยาวเนาะ ทีมเจ้าของค่ะ
พาให้เฮา ด้วยหักสาวเขา บ่ได้เจ้าคงพบแต่
อันนี้บ่แม่นว่าอย่าเพิ่งลอยงานนี้บ่ซอยหมู่เด้อค่ะอันนี้เฮ็ดแล้วจังได้ไป เดี๋ยว FC สิว่า บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปถ่ายคลิปอย่างเดียว
ไม่ต้องออกตัวก็ได้ ไม่มีใครว่าหรอก
น้องเต้แล้วค่ะขยันมาก เป็นเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงพี่เขียวกำลังปลูกหญ้าแฝกค่ะ หญ้าแฝกป้องกันพังทลายของหนาดินค่ะ
อันนี้ต้นหมาน้อยนะคะ
เครือหมาน้อย
ค่ะ
อย่าไปใส่ปนหรอกมาสดกินนะบ่
ค่ะ
บางคนก็มักเด้อค่ะเพิ่นว่ามันแสบ
ยาเย็นค่ะ
ยาเย็น
เห็นอย่างแขนกินกระแส
ฮะ
กินพุงเราเผากินเลยคือหลับเข้า
เอาแม่นบ่
อันนี้ไปใส่
บางคนเพิ่นก็บ่มักแขนค่ะเพิ่นว่า บางคนก็ว่ามันแขน
แม่ทำแม่ปอเขาถาใส่น้ำได้ครับบัดปลูก
จ้าจ้าเป่าจ้า
แขนก็บ่แขนอันไหนแสบนี่เครือหมาหน่อยเนี่ย
เลี้ยงพืช
สรุปแล้วเครือหมาหน่อยแขนก็บ่แขนได้แสบ
แขน
เป็นโตเป็นโต แขน
แขนครับ
แขน
ซอย
น้องเฟรมค่ะน้องเฟรมน้องพ่อต่อน่าจะรวย
นี่บ่ลึก ยากแพง
อันนี้เด้อค่ะนี่เป็นทีมแรกที่เห็นเอาแช่น้ำก่อน เป็นทีมที่ละเอียดแห้งค่ะ สมแล้วก็เป็นสีเขียว
แม่ธรณีแม่ธรณีแม่ก็สวยอมเพียงอมเพียงอมเพียงเสร็จแล้ว
ไม่ก่อนไม่ก่อนพ่อพัน
จอบเขาว่างานจอบเบิ้งมันทอง เลยจังหวะพอดีอมเพียงอมเพียงอมเพียงเลยว่าสาร สีน้ำเงินค่ะสีน้ำเงินเข้มแข็งขยันอดทน
เฮ้
ที่เพิ่นบ่มีเสียมค่ะเพิ่นนะเอามือยุ้มๆเอา
เอาค่ะยุ้มเพราะว่ามันน่าใช้หลักธรรมชาตินะ
โอ้ยเป็นทฤษฎีแล้วพี่
ทฤษฎีแน่นเป๊ะ
แล้วย่องได้เบิด
แล้วได้ทฤษฎีตามโดยภาคปฏิบัติแล้วแน่นเลย
แต่ว่าปฏิบัตินั้นจังว่ากัน
สมแล้วที่เป็นนพตน่าจะรวย เห็นเพิ่นพาไม้ไผ่ค่ะ เลยอยากหูว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังคะนี่พาเฮ็ดหยังนี่
ฝายชะลอน้ำครับ
กั้นฝายชะลอน้ำอันนี้คุณพ่อสำรองมาแต่ไสคะนี่ น่าจะรวยบ้านหยัง
คำบอน
บ้านคำบอนไกลๆเด้อค่ะงัวควายหลายหลายค่ะบ้านนั้น
ก็หลายหรอก
ใกล้สิเบิดและบ่อยู่บ้านเลี้ยงบ่ค่ะ เลี้ยงงัวหรือเลี้ยงควาย จักโต
สามครับสาม
ทีมใดเพิ่นผ่านล่ะค่ะสอบผ่านล่ะ มื้อสามัคคีเพิ่นเฮ็ดข้องผ่านแล้ว เพิ่นก็มีความสุขกันจังซี่ล่ะค่ะ คุณครูก็รวมวงน้ำเขาได้คุณครู ครูค่ะคุณครู
แน่นอนขนาด สุดยอดเลยผู้สาวเจ้า ขวามือข้ามหลับ
อยู่กับพยาบาลของเจ้านำเด้พยาบาลได้
ตอนนี้ ทุกคนก็สอบผ่านแล้วนะคะ กำลังกลับ
นะคะ
ผ่านทุกกลุ่มแล้วค่ะ
นะคะ บ่ได้จับสลากเลยแย่งกันเอา
แย่งกันโดนแล้วครับ
แม่นความสามารถพิเศษของพยาบาลนี่
ไผสุกใดผู้นั้นสุก
นางงามเลยบายมือ
<laughs> เป็นจังใดเจ้า เจ้าสิคือตำแหน่งพยาบาลแทนเราบ่
รักษาการแทนพยาบาลชั่วคราว
เออน้องเล็กก็ได้ไปแทนก็ได้นะคะเนาะตอนบ่ายชีวิตการหาอยู่หากินนะคะเนาะไข่มดแดงก็เอาได้พ่อไก่ก็เอาได้
สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะ
เอาไว้อีดีได้นี่นะคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด
พ่อหน่อไม้ก็เอาได้
รุ่น
แชร์
นะคะ
ที่แล้วเพิ่นพ่ออันกระรอก
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องยายเผิง
เพิ่นพ่อเต่า เพิ่นพ่อหมูป่า
ขอบคุณค่ะ
ง่วง
งัวเป็นของพระราชทานไผกินสิบ่ฮู้จักกันเด้อ
ติดคุกแล้วเนาะ